สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกับผมสู้ทรัพย์รุ่งโรจน์นะครับวันนี้จะมาอ่าส่งมอบรถเทรลเลอร์ดัมนะครับตอนนี้จะเป็นเทรลเลอร์ดัมมือนะครับเป็นเพลาร้อยขนาดนะครับกว้างอยู่เมตรเจ็ดสิบยาวอยู่อ่าสามเมตร สูงเมตรหนึ่งล้าวบนถอดได้นะครับเดี๋ยวแรกจะให้พ่อนะครับอ่าลองดัมให้เบิ้งนะครับเป็นยังไงแน่นอนเดี๋ยวพ่อเอาพ่อลองดัมให้ผมเบิ้งแน่มันดัมบ้างไหนตัวเนี่ย <laughs> เอาคนใส่ปะเนี่ยเอา นี่ให้พ่อเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะครับมื่อนี้
โอ้เบาเบา
นี่โอ้โหวันเนี่ย
โอ้ มาตรฐานมาตรฐาน
มาทานมาทาน <laughs>
โอเคดีดีดี
อ่า ครับ อันนี้พ่ออยู่บ้านใดบ้านเนี่ยพ่อ
หนองกรุงบงเหนืออำเภอสว่าง
น้องน้องกรุง ครับ อยู่จังหวัดไหนนี่อาจังหวัดสว่าง
สกลครับสกลนคร
สกลนะครับก็ขอขอบคุณคุณพ่อหลายๆนะครับขอให้อ่าคำคำคุณคุณเฮงๆรวยๆนะครับ
ครับ
ที่มาใช้บริการน้ำลายของเขานะครับ นี่ก็จะส่งฮอตบ้านเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าผมทายออกคันกันพ่อ
ได้ L สองสองหา
ใช้รถจากจากแดงพ่อ
L ห้าสองสอง
โอ้เอลหางอ๋อเอลหางสองตัวไม่เดี๋ยวพ่อเห็นปะอ๋อ
แม่น
ก็พอดีแล้วเนาะตัวเนี้ยเนาะ
แม่น
นี่เปิดค้างในสามด้านตอนนี้ เออ ตัวนี้ผมยังไม่ได้อ่านทายรีวิวมาตะบานอยู่พ่อมันไม่เฮ็ดมันเฮ็ดแล้วครับ <laughs> อ่าโอเค